สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับ JUNGT คนดีคนเดิมนะฮะ วันนี้เราก็กำลังมากองถ่ายเรียกได้ว่าเป็นการถ่าย live session ครั้งแรกของผมเองกับพี่บอย YourMOOD นะฮะ อยู่ตรงไหนตรงนั้นสารคดี documentary ว่าวันนี้เราจะมาร้องเพลงอะไรครับ
ไม่ต้องจับ
เฮ้ยก็แค่ก้าวออกมานี่นะใน TikTok ไปดูกันได้ครับ เป็น digital footprint sheet อยู่ฮะ
คุณปิ้นครับ
อ๋อ footprint โทษโทษโทษครับ
เฮ้ยผมเต้นแค่ไหนขนาดนั้นนะ
มาเธอให้
ให้ได้แค่นั้น
เอ้
ก็เป็นได้ก็เป็นได้แค่
นั้น
นั้น
บอก
บอกตัวเองทุกวัน
จึงห้ามเอาแต่
ฉันห้ามเอาแต่
main dance นะฮะ อันนี้ main dance
main dance ครับ main dance YourMOOD ครับ
ครับผม แล้วก็กำลังทำผมอยู่ครับ วันนี้เราจะมาร้องเพลงโยกายกับกับแค่ไหนแค่นั้น no matter what ครับ แล้ววันนี้ผมจะเป็นคนดำเนินเรื่องนี้เอง โอเค สวัสดีสวีดัตแล้วเจอกันครับ วันนี้เราจะมาแรปโย
ซ้อมร้องเพลงก่อนเข้าไป live session ใช่ปะ
ถ่าย footage ไงพออะไร
ฉันคิดถึงเธอคนนั้นที่เคยกอดคนที่มาบอกรักและอยู่ด้วยกันกับฉันไปตลอดวันนี้ฟ้าก็ยังสวยมีทั้งเมฆและหมอกตลอดนะ I'm still here คิดถึงเสียงเธอหัวเราะเพราะฉันไม่กล้าที่จะทักเลยอยากขอโอกาสสักครั้งฉันจะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในกองถ่ายนะครับทุกคน มีไมค์คนเดียวครับเพราะผมร้องหมดเลยพี่บอยมาเป็นคนดูโยซึ่งตอนนี้กำลังดู playback monitor อยู่ตอนนี้ก็ดูว่าเราร้องกันดีไหม
จอดำ
จอดำ
ยอมได้เสมอและจะยืนอยู่ตรงนี้ I'm still be your guy ตลอดไป Your guy ฉันอยากเป็นชายของเธอ ชายของเธอ I'm gonna be your guy.
เป็นไงเป็นไง
เพลงแรกดีมากครับเกิดโอ้โหคอยดูเลยครับ
เดียวครับ อืม
คอยดูความบันเทิงนี้นะครับความเท่นี้นะ
เพราะว่าเราร้องดีมาก
เพราะว่าเราหลายเทคมากเลยไม่ใช่
โอเค ครับ
ดูความบันเทิงนี้ครับ
เดี๋ยวทุกคนได้เห็นความดังเลยครับ
ยินดีอันนี้จะดังดัง
ไม่ไม่เอ้ยโหอันนี้เล่นคนละอันกัน
อ๋อคนละตับคนละตับ
ตอนแรกเมื่อกี้กะว่าอ๋อดังเพราะว่าเราผมจะป้ามลงไปอย่างนี้เมื่อกี้เข้าใจผิดไปนิดนึงนะ ขอแบบเท่ๆจริงๆจังๆ
แปลว่าอะไรอ่ะ นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
จะให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวัน ฉันหามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชุดที่สองครับวันนี้ ซึ่งตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเพลง ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนเป็นชุดที่สองอยู่ เมื่อกี้ก็ไปสอนพี่พี่บอยเต้นมา พี่บอยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอยจะคิดท่าโยกายแล้วก็มาต่อให้ผม ผม เมื่อกี้แค่ไหนแค่นั้นบอกเลยว่า
เดือด
เป็นคลิปที่ตึงที่สุดนะครับ มีใครสู้พี่บอยได้หรือเปล่าแค่แค่นี้เลยถามแค่นี้
ไม่มี ในโลกนี้ผมท้าได้เลย
easy โอ้โห
challenge เลยว่าใครจะมาดวลกับผมนะครับ คุณคิดถูกแล้ว
อ่ะ
แล้วคุณก็เต้นเพลงแค่ไหนแค่นั้นมาให้ดูด้วย
แล้วเดี๋ยวผมจะเต้นยัวกายต่ออันนี้คนคน ครับผมก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะฮะ หลังจากเรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปถ่ายเพลงแค่ไหนแค่นั้น no matter what กันต่อแล้วผมก็จะหมุนกล้องสามร้อยสิบองศา ครับไปเจอกัน
อยากอยากบอกให้เธอฟังว่าใจฉันจะเป็นไงฉันอยากจากไปแล้วก็ จากไป อยากบอกให้เธอฟังว่าใจของฉันจะเป็นไงฉันอยากจะจากไป จากไป จากไป
จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
Let's make it done ที่ทั้งที่รู้จะเป็นประจำแต่ใจมันยังไม่เป็นมันเป็นโรคที่ชอบโดนกระทำจะให้แค่เฟซที่เหมือนไม่เห็นยังหวังในแต่ละวันสุดท้ายก็พังอีกจะลงไปเล่นอีกจะเป็นคนโง่จะไม่ได้สติรู้ทั้งรู้แต่ทางที่ผิดให้ชีวิตของฉันหมดทั้งใจจะรู้ยังไงก็ไม่มีสิทธิ์มากแค่ไหนไม่ได้คนสนิทในใจที่เปิดไม่คงไม่ปิดอยากบอกจะฟังเข้าใจแต่สุดท้ายจะเป็นไงฉันไม่อยากให้เธอจากไป
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น บอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิด ไกล
ยังไม่เคยร้องแค่ไหนแค่นั้นครั้งคนเดียวเลยครับคือมันเหมือนกับว่าที่เราหันไปซ้ายขวาเจอเพื่อนในวงครับอันนี้หันไปซ้ายขวา มีแต่สีดำหันไปข้างหน้าเจอพี่บอยยิ้มให้ผมอยู่ ก็ช่วยได้เหมือนกัน <laughs> หรือไม่ถ้าเป็นทุกทีตอนเนี้ยผมพูดอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีใครสักคนเดินมาในกล้องละ มันจะไม่ปล่อยให้กล้องอยู่ได้คนเดียวหรอกมันต้องอยู่ นี่ ก็เป็นครั้งแรกครับก็จะเงียบๆหน่อย ก็ไม่เงียบหรอกแต่ก็ ก็ชวนพี่บอยคุยไปเยอะอยู่ก็สนุกดีครับ
ดูดูมีจังสองคน ใช่ปะในกล้อง
อันนี้คือจังที อันนี้จังไหน อันนี้บอย YourMOOD อันนี้ อันนี้บอยไหน unit ใหม่อ่ะ โอ้โหดีที่
เฮ้ย
ยินดีที่เธอมีความสุข
มีความ
สุขดีดี และได้พบได้เจอ คนคนนั้นสักที ยอมได้เสมอ และจะยืนอยู่ตรงนี้ I'm gone I'm gonna be your guy วันนี้พี่บอยรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหดีใจมากครับได้ร่วมงานกับน้องจังนะครับน้องจังน้องจังเก่งมาก
พี่บอยเก่งมากเหมือนกัน
เป็นแฟนคลับอยู่ครับ
เฮ้ยผมเป็นแฟนคลับพี่สิ
พี่เป็น
ผิดบทอันนี้สลับบทกัน
พี่เป็น BUS เก่งมากครับ แล้วก็
ครับ
รอรอดูได้เลยครับ session นี้
session พิเศษครับนานๆทีจะมีที
ต้องบอกว่า ใช่เท่ตื่นเต้นเร้าใจ
อืม
น่าดูแน่นอน
ครับผม
เก่งมากครับน้องจังสุดยอด
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน
ลา
เธอได้สักที ลาก่อน
ขอโทษทีครับ
เขาห้ามเสียงดัง
ไม่ได้ต้องเงียบแล้ว
เรียบเงียบเลยเอ๊ะ
ขอโทษและลาไป
ไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ